วันนี้ครับผมอยู่กับโน้ตบุ๊กที่เรียกว่าเป็นกระแสอย่างมากนะครับ เนื่องจากว่าหัวเว่ยเนี่ยเพิ่งประกาศเปิดตัวไปไม่นานมานี้เอง ผมปล่อยรีวิวติดๆกันเลยนะครับ กับเจ้า huawei MateBook สิบสี่ S เครื่องนี้ครับ เคย unbox ไปแล้ว บอกได้เลยว่าถ้าใครเป็นสาวกหัวเว่ยแล้วมีทั้งโทรศัพท์มือถือหัวเว่ยก็ดี มีทั้งตัวแท็บเล็ตหัวเว่ยก็ดีนะครับ เราจะกลายมาเป็นครอบครัว Ecosystem ของทางหัวเว่ยใช้สะดวกเชื่อมต่อสบาย สเปคโหดจัดภาพสีตรงเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าใครที่กำลังรอโน้ตบุ๊กหัวเว่ยรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับประกาศเปิดตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยหลังจากหัวเว่ยเนี่ยได้กระโดดลงมาทำตลาดโน้ตบุ๊กประมาณ สอง ปีได้แล้วนะครับน่าจะเกือบ สอง ปีหรือ สอง ปีแล้วนะครับผมก็ตอนนี้นะครับออกตัวใหม่ล่าสุดที่เรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกับ huawei matebook สิบสี่ s ตัวนี้เนี่ยผมเคยทำการ unbox บอกสเปคกันไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกสเปครวดเร็วแบบคร่าวๆแล้วกัน แล้วก็ถ้าสมมติใครอยากดูสเปคแบบเจาะลึก สามารถไปดูคลิป unbox ตรงนี้ได้นะครับผมเคยทำ unbox ไปแล้วเนาะตัวสเปคและก็ความแรงวันนี้นี่แหละที่เราจะมาเจาะลึกกันนะครับก็สำหรับในส่วนของหน้าจอนะครับตัวนี้จะเป็นหน้าจอไซส์ สิบสี่จุดสอง นิ้วนะครับมีความละเอียดแบบ สองจุดห้า เค ด้วยกันนะครับหลายๆคนงงทำไมมันต้องเป็น สองจุดห้า เค เนื่องจากว่าไซส์ของหน้าจอตัวนี้นะครับเขาจะมาเป็นแบบอัตราส่วน สามต่อ สอง ไม่ใช่ สิบหกต่อ เก้า ทำให้ได้พื้นที่ในการใช้งานแบบแนวตั้งเนี่ยที่มากกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของพิกเซลนะครับตัวนี้เนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ พิกเซลด้วยกันนะครับก็เรียกว่าได้ resolution ที่มีความละเอียดมากกว่า สอง เค แล้วก็ได้อยู่ในช่วงประมาณ สองจุดห้า เค นั่นเองนะครับเรื่องของ screen body นะครับในส่วนของตัวพื้นที่ของตัวหน้าจอเนี่ยกินพื้นที่ไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไซส์ขนาดหน้าจอทำให้เรียกว่าเก็บใช้งานได้แบบประหยัดพื้นที่มากๆ ด้านบนตรงนี้นะครับมีตัวกล้องเว็บแคมมาให้ด้วย แล้วก็ตัว panel จอตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเขาไม่ธรรมดา มีค่าความสว่างเนี่ยสูงถึง สี่ร้อย nit นะครับ อัตรา refresh rate นะครับอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน และเท่านั้นยังไม่พอครับ ในเรื่องของสีสันสีตรงนะครับเขามาแบบ sRGB ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว โอ้โห เรียกได้ว่าทำงานเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าสีมันจะผิดเพี้ยนหรือเปล่า เพราะโน้ตบุ๊กเครื่องนี้คือเกิดมาเพื่อทำงานจริงๆครับ และสุดท้ายนะครับสำหรับหน้าจอตัวนี้นะครับ นอกจากเกิดมาเพื่อทำงานเนี่ย หน้าจอตัวนี้เนี่ยเขามีในเรื่องของระบบ Low Blue Light ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Low Blue Light ผ่านซอฟต์แวร์ แล้วก็ตัว Low Blue Light ผ่านตัวฮาร์ดแวร์ที่เป็นหน้าจอนะครับทำให้เวลาเราเปิดฟังก์ชัน Low Blue Light เนี่ยมันจะทำให้จอไม่สีเหลืองจนเกินไปนะครับ เรียกว่าถ้าเมื่อก่อนนี้เปิด Low Blue Light ปุ๊บนี่คือสีฟ้าหายปุ๊บกลายเป็นจอเหลืองกันเลยทีเดียว แต่เครื่องนี้บอกได้เลยว่ามันไม่จอเหลืองนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็เป็นสเปคในส่วนของหน้าจอนะครับกล้องเว็บแคมย้ายมาจากทางด้านบนอย่างที่ผมบอกไปว่า อ่ะ ก่อนหน้าเนี่ยเขาจะเป็นปุ่มทางด้านล่างทำให้มันแบบดูเป็นมุมเสยคางก็ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้นี่คือตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ เรื่องของสเปคนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเขาเนี่ยจะมีวางจำหน่ายอยู่ สอง สเปคด้วยกันนะครับ ที่เป็นตัว Intel Core i ห้า หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ H นะครับ ตัวนั้นเนี่ยเขาจะเป็น ซี พี ยู แบบตัว H เลยก็คือไม่ใช่เป็นแบบตัว U รหัสประหยัดไฟ แต่ตัวนี้เป็น High Performance นะครับ แล้วก็สเปควันนี้ที่ผมมารีวิวนะครับ เขาจะเป็น Intel Core ไอ เจ็ด ในรหัส หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ H ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับการ์ดจอที่เป็นตัว Intel Iris Xe ทั้งคู่เลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างสำหรับโน้ตบุ๊กสองเครื่องนี้ เขาจะเป็นในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อครับ พอร์ตการเชื่อมต่อตัวที่เป็น ไอ เจ็ด เนี่ยเขาจะได้พอร์ต Thunderbolt มาด้วยนะครับ แต่ว่าตัวที่เป็น ไอ ห้า เนี่ยจะไม่ได้ Thunderbolt อันนี้คือสิ่งแตกต่างหลักๆเลยสำหรับ สอง สเปคตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของอื่นๆนะก็จะเป็นในเรื่องของราคานะครับ เดี๋ยวราคาผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้แล้วกันว่า ไอ เจ็ด กับ ไอ ห้า ราคาเท่านี้เลยนะครับ ก็ถามว่าราคาเป็นอย่างไรนะครับสำหรับตัวผมนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าสเปคระดับนี้ราคาเท่านี้มันอาจจะดูเหมือนแอบสูงนิดนึง แต่ถ้าสมมติใครได้ลองจับได้ลองสัมผัสนะครับผมผมบอกได้เลยว่า โอ้โห ผิวสัมผัสเขาเรียกว่าเป็น body อลูมิเนียมนะครับ เกรดแบบพรีเมียมมากๆนะครับ วัสดุวัสดุปิดไปแรงๆเงี้ยไม่ต้องกลัวมันจะแตกไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักไม่เหมือนกับพวกโน้ตบุ๊กทั่วๆไปที่เป็น body พลาสติกที่เปิดออกมาปุ๊บเนี่ยก็กองกองแกงแกงหน้าจอเอ็นเอียงอะไรต่างๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างผมลืมพูดได้ไงเนี่ยสำหรับหน้าจอตัวนี้ นอกจากสีจะตรงสีจะเทพนะครับที่ราคามาขนาดนี้ก็เพราะว่าหน้าจอเขาเป็นในรูปแบบของ touch screen ด้วยนะครับเราสามารถกด touch screen ได้นะครับนี่ก็สามารถใช้งานฟังก์ชัน touch screen ได้อีก เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ touch screen สีตรง อันนี้ก็เรื่องจอนี่พูดไปนี่ค่อนข้างยาวมากนะครับ แล้วก็ต่อมาครับในเรื่องของแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว ไอ เจ็ด เขาจะผ่านมาตรฐาน Intel Evo นะครับ ได้แบตเตอรี่ในความจุขนาด หกสิบ ดับเบิลยู เอช สามารถใช้งานขั้นต่ำเนี่ย แปด ชั่วโมงได้แบบสบายๆ ตัดต่อก็ได้ดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆ เครื่องนี้เอาอยู่นะครับ มาพร้อมกับ Ram สิบหก กิก SSD อีกหนึ่ง เทราไบต์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดครับ ตัวนี้จะไม่มี numpad มาให้นะครับ ตัวนี้คงยังไม่มี numpad มาให้เป็นคีย์บอร์ดสกรีนภาษาอังกฤษ แต่จริงๆเวอร์ชันขายจริงจะมีภาษาไทยด้วยนะครับ ตัว touchpad อีกหนึ่งสิ่งที่หลายๆคนบอกว่าใช้งานของ Windows เนี่ยรู้สึกไม่ smooth เลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าตัว touchpad เนี่ยมันก็มีหลายรุ่นหลายเกรดหลายราคานะครับ ตัวนี้ touchpad ผมบอกได้เลยว่าใช้งานง่ายมากๆ ถ้าใครใช้ touchpad ตัวนี้แล้วอาจจะไม่อยากใช้ตัวเมาส์ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันใช้สะดวกจริงๆ ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเขาได้ดีไซน์แล้วก็ได้เลือกคุณภาพวัสดุออกมาค่อนข้างดีนะครับ ปุ่มเปิดเครื่องจะอยู่ทางด้านบนนะครับ มีตัว fingerprint ตรงนี้ด้วยก็สามารถสแกนลายนิ้วมือได้นะครับ ฝาด้านหลังก็เรียบๆ มีโลโก้หัวเว่ยนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อไม่ได้มีอะไรเยอะ แต่สามารถเชื่อมต่อได้ทุกพอร์ตนะครับ ด้านขวามือนะครับจะมีพอร์ต ยู เอส บี Type A ที่เป็น ยู เอส บี สาม จำนวน หนึ่ง พอร์ตด้วยกันนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับจะมีตัว ยู เอส บี Type C จำนวน สอง พอร์ต ถ้า ไอ ห้า จะเป็น Type C สอง พอร์ต แต่ถ้าเป็น ไอ เจ็ด เนี่ยจะมี Thunderbolt หนึ่ง Type C หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลก็เรียกว่าจัดมาให้เต็มสเปคกันเลยทีเดียว ฝาด้านหลังครับมีสติ๊กเกอร์ Windows อยู่นะครับ ซึ่งเครื่องนี้ผมทำการอัปเกรดเป็น Windows สิบเอ็ด ตัวเต็มเรียบร้อยแล้วเนาะก็มันออกมาพอดีนะครับ ในเรื่องของฝาหลังนะ ถ้าสมมุติเราเปิดฝาออกมาเนี่ยเราจะเจอพัดลม สอง ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็มีheat pipe จำนวน สอง เส้น สามารถปรับเปลี่ยนในส่วนของตัว เอ็ม ดอท ทู ได้ หนึ่ง ตัว มีมาให้แล้ว หนึ่ง เท ใครอยากอัปเกรดเพิ่มก็ต้องถอดตัวเก่าออก ส่วนตัว แรมเนี่ยจะเป็นแบบแรมฝังบอร์ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆ การเชื่อมต่ออะไรต่างๆ ก็มีบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ รองรับ Intel Wi-Fi หก เนาะ แล้วก็ในเรื่องของลำโพง โอ้โห อันนี้ผมแบบแอบตกใจมากสำหรับการฟังครั้งแรกนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดขำๆให้ฟังตรงนี้ก่อน แต่ว่าจริงๆผมมีไฟล์อัดนะครับ ผมบอกเลยว่าลำโพงเขาเสียงโคตรกระหึ่มครับ นี่คือเสียงที่ผมแบบลองเปิดแล้วก็ผ่านไมโครโฟนคอปกนะครับ เสียงดังกระหึ่มมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงที่ผมอัดกันดูครับ
One is the loneliest number that you'll ever do. I'm not a crazy man.
ก็น่าจะได้ยินเสียงกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวลำโพงที่เครื่องนี้มันกระหึ่มขนาดนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าเขามีลำโพงมาให้ถึง สี่ ตัวด้วยกันนะครับ เป็นลำโพงที่เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆ แล้วก็ในส่วนของตัวไมโครโฟนนะครับแน่นอนลำโพงย่อมมาพร้อมกับไมโครโฟน เครื่องนี้มีไมโครโฟนทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ แถมเขายังมาพร้อมกับระบบฟังก์ชัน เอ ไอ Noise Cancelling นะครับผมมันจะมีระบบในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะครับ โดยวิธีการใช้งานเนี่ยก็คือใช้ไมค์ built-in ของตัวเครื่องเลย หรือเราสามารถเชื่อมต่อหูฟังที่มีไมโครโฟนนะครับ เป็นรูปแบบสายนะครับ ขอย้ำต้องใช้แบบมีสายเท่านั้นนะครับ สามารถเชื่อมต่อผ่านพอร์ตตัวนี้ แล้วก็สามารถใช้ซอฟต์แวร์หรือว่าตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีระบบจัดการในส่วนของการตัดเสียง noise ตัดเสียงรบกวนทำให้เวลาเราพูดคุยงานนะครับ ผ่านตัวโปรแกรม Zoom Meeting Skype อะไรต่างๆเนี่ยเครื่องนี้ก็สามารถตอบโจทย์มาได้เป็นอย่างดีมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยที่ผมบอกไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยบอกได้เลยว่ามันยังไม่จบฟังก์ชันแค่นั้นนะครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยไม่มีคำว่าสติ๊กเกอร์หัวเว่ยแชร์แล้ว แล้วเราจะใช้ฟังก์ชันแชร์ได้ไหมนะครับ ใครที่มีโทรศัพท์มือถือของหัวเว่ยนะครับ เพียงแค่คุณปลดล็อกหน้าจอครับ แล้วก็เอาไปแปะในส่วนของตัว touchpad นะครับ มันสามารถแชร์ในส่วนของสกรีนหน้าจอได้ทันทีนะครับ วางเข้าไปปั๊บตรงนี้นะครับ มันจะมีการ detect ตัวโทรศัพท์มือถือจะมีการสั่นแล้วนะครับผมนี่เลยมาแบบอัตโนมัติ โอ้มาเร็วมาก ตอนแรกผมยังคิดว่าต้องกดอะไรนะครับ อันนี้คือเด้งมาทันทีนะ ตอนนี้มือถือผมเลื่อนไปด้านไหนแล้วแต่นะครับ มันก็จะมา ซึ่งตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ในการเชื่อมต่อที่เรียกว่า ไม่มีอาการ delay เลยก็ว่าได้นะครับ เราปัดไปปัดมาเนี่ยก็ลื่นๆเลยนะครับ ก่อนหน้านั้นอาจจะมี delay ประมาณเสี้ยววินิดๆ แต่ตัวนี้ผมหาภาพแบบมัน delay ไม่เจอจริงๆนะครับ ไปได้แบบค่อนข้างสะดวกนะครับ แล้วก็เท่านี้ยังไม่พอใครที่มีแท็บเล็ตนะครับ แล้วอยากจะ present งานนะครับ present งานในที่นี้หมายถึงยังไงนะครับ ก็สมมติผมไปที่ ร้านกาแฟใช่ไหมครับผมแล้วผมต้องการแบบอ่า present งานให้ลูกค้าดูอะไรต่างๆนะครับแทนที่เราจะแบบอ่ะลูกค้าครับดูนี่อ่ะอ๋อแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมหันกลับมานี่นิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งแบบอ่าสลับหน้าจอไปสลับหน้าจอมาแล้วนะครับเพราะว่าเราสามารถใช้แท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยในการแชร์หน้าจอตัวนี้ได้นะครับเป็นการ Connect Monitor นั่นเองนะครับก็เขาจะมีตัวซอฟต์แวร์นะครับที่เป็น Huawei พี ซี Manage นะครับเราสามารถใช้ในส่วนของฟังก์ชันตรงนี้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมลองทำการสแกนหน้าจอก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาใช้งานแบบแชร์จอดูครับก็นี่เลยครับหลังจากทำการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะสามารถปรับได้นะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยหน้าจอคอมผมนะครับก็กำลังแสดงอยู่นะครับก็เวลาผมใช้งานคอมอะไรอย่างเช่นอ่ะผมเปิดแอป Shopee นะครับในตัวโน้ตบุ๊กนะครับเราก็จะเห็นว่าจอตัวจอแยกเนี่ยเขาก็จะแสดงผลเหมือนกันเลยนะครับนี่กำลังเปิดซอฟต์แวร์อยู่นะครับก็นี่เลยนะครับก็จะเห็นเลยว่ามันรันแอปพลิเคชันตัว Huawei Mobile App Engine อยู่นะครับก็เป็นการเปิดตัวซอฟต์แวร์ของโทรศัพท์มือถือในโน้ตบุ๊กได้อ๋ออันนี้ผมยังไม่ได้พูดไปเลยนะครับก็คือโน้ตบุ๊ก Huawei เนี่ยเขาจะมีตัว Ecosystem อีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัวแอป Huawei App Gallery นะครับที่เราสามารถเล่นแอปที่มันอยู่บนโทรศัพท์มือถือได้ อย่างเช่น ถ้าสมมติมือถือคุณมีแอป Shopee คุณมีแอป ไลน์ คุณมีเกม Free Fire คุณอยากจะเล่นในคอมแทนแทนที่จะเล่นบนมือถือ คุณสามารถใช้โน้ตบุ๊กนะครับในการดาวน์โหลดได้โดยที่ไม่ต้องไปผ่านโปรแกรมจำลองอย่างเช่นพวก Nox หรือว่าพวก BlueStack นะครับสามารถรันผ่านตัวนี้ได้เลยดาวน์โหลดผ่านตัว App Gallery ได้ทันทีนะครับตอนนี้ก็หน้าจอผมจะแสดงเหมือนกันนะครับซึ่งตัวหน้าจอตรงนี้เนี่ยเราสามารถเซตตั้งค่าได้นะครับว่าเราจะเอาเป็นแบบ Mirror หรือว่าตัว Extend นะครับก็ถ้าสมมุติเป็น Extend เนี่ยหน้าจอตัวแท็บเล็ตเขาก็จะเปลี่ยนฟังก์ชันไปก็จะโชว์ไม่เหมือนกันทั้ง สอง จอแล้วนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมโชว์ตัวนี้อยู่อ่าผมอยาก present ลูกค้าผมก็ค่อยๆลากไปนะครับก็ใช้เป็นจอที่ สอง อารมณ์แบบประมาณว่าโน้ตบุ๊กที่เราไปใช้งานนอกสถานที่แล้วเราอยากจะให้มันมี สอง จออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถโชว์ให้มันขึ้นเป็นแบบ สอง จอได้นั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างสะดวกมากนะครับค่อนข้างสะดวกใครที่แบบอยากจะใช้งานเชื่อมต่อถือว่าไม่ยากเลยใช้งานเป็นแบบไร้สายนะครับและที่สำคัญคือมันมีปากกาด้วย เราอยากจะขีดเขียนเราอยากจะจดอะไรต่างๆแท็บเล็ตก็ใช้งานได้โน้ตบุ๊กก็มีในส่วนของตัวที่เป็นหน้าจอ touch screen เราก็สามารถลากได้นะครับ อันนี้คือเป็น Ecosystem หนึ่งของทาง Huawei นะครับ แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีไปทดลองใช้งานให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าการใช้งานตัวแอปเนี่ยมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ่ะฟังก์ชันที่ผมบอกไปในตอนต้นนะครับกับการใช้งานแอปพลิเคชันที่เหมือนกับโทรศัพท์นะครับเขาจะมีตัวหัวเว่ยตัวนี้ครับที่เป็น App Gallery นะครับเราสามารถดับเบิลคลิกเพื่อเปิดตัว App Gallery ของทางหัวเว่ยนะครับในโทรศัพท์มือถือเป็นยังไง ในคอมพิวเตอร์ก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับเราสามารถดาวน์โหลดได้ตอนนี้เป็นภาษาจีนไม่ต้องตกใจนะครับเนื่องจากว่าผมยังไม่ได้ตั้งค่าตัวอ่า country นะครับเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับใน setting ตัวนี้ ก็ตอนนี้ผมเลือกเป็น China อยู่ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้แต่ตรงนี้ไม่เป็นไรผมโหลดแอปมาหมดแล้ว ก็ หน้าแอปพลิเคชันนะครับ เราจะใช้งานเหมือนมือถือเลย มีให้ดาวน์โหลด มีติ๊กตง TikTok นะครับ มีเกมฟรีฟง Free Fire นะครับ หรือว่าเราจะเปิดพวกนี่ พวกแอปดูทีวีอะไรต่างๆ เราสามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องรันผ่านโปรแกรม Nox ไม่ต้องรันผ่านโปรแกรมอ่าอะไรนะ พวกโปรแกรมจำลองอะไรต่างๆ หลายๆอย่างเนี่ย เราไม่จำเป็นเลย เราสามารถดาวน์โหลดใช้งานได้โดยตรงนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีดาวน์โหลดลงมาแล้วนะครับ อย่างเช่นตัวแอปพลิเคชัน Shopee นะครับทำไม Shopee เราต้องมาเล่นผ่านแอปตัวนี้ ตอนแรกผมก็สงสัยนะครับ แต่พอผมถามไปทางหัวเว่ยปุ๊บเนี่ย หัวเว่ยเขาให้ความเห็นว่าอย่างแอป Shopee นะครับ เวลาเราอยากจะกดเก็บ coin หรือได้สิทธิพิเศษราคาพิเศษเนี่ย ทาง Shopee เขาจะชอบให้แบบมีสิทธิพิเศษทางฝั่งโทรศัพท์มือถือเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าสมมติบางคนมือถือช้ากดไม่ทัน หรือว่าอยากต้องการใช้โปรแกรมอะไรในการช่วยสั่งซื้อเนี่ย พอมาอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ มันสามารถทำได้ง่ายกว่า แล้วก็เร็วมากกว่า แถมยังสามารถกดเก็บ coin ได้เหมือนกับโทรศัพท์มือถือ ไม่เหมือนกับการที่เราเล่นหน้าเว็บนั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ครับ ก็มีแอปอื่นอีก มี Lazada อ่ะมีเกม Free Fire ตัวนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับ โดยตัวไอคอนถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ ตัวไอคอนของเขาเนี่ยเขาจะมีตัวสัญลักษณ์นะครับที่มันเป็นรูปมือถือสีเขียวๆตรงนี้นะครับเนี่ยตัวไหนที่เป็นของมือถือก็จะมีอย่างเช่น True ไอ ดี นะครับ WeChat เราอยากจะแชทอะไรต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับ อย่างนี้เกม Free Fire ก็เปิดมาแล้วนะครับ ก็สามารถเล่นได้เลย ความเจ๋งของหัวเว่ยนะครับ นั่นก็คือถ้าสมมุติเรามาเล่นเกมพวกที่เป็นเกมแบบแนว เอฟ พี เอส อะไรต่างๆ แล้วอยากจะใช้เมาส์หรือคีย์บอร์ดเนี่ย จริง ๆ มันสามารถเซตและให้ใช้ได้นะครับ อย่างเนี้ยผมกดตัว F ก็จะเป็นการกระโดดลงนะครับผม แล้วก็สามารถใช้ปุ่ม W A S D นะครับในการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอะไรต่างๆ มันสามารถเลื่อนได้สามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งเห็นไหมกด F กางร่มนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าสมมุติเป็นในโทรศัพท์มือถือเราอาจจะต้องลงซอฟต์แวร์อื่นๆ เพิ่มเติมใช่ไหมครับ แต่นี่คือข้อดีที่หัวเว่ยสามารถรันแอปพลิเคชันมือถือบนเครื่อง Huawei Mate ตัวนี้ได้นะครับ ก็สามารถกดที่ตัวสี่เหลี่ยมๆจุดสี่ตรงนี้นะครับ จุดสี่ตัวตรงนี้นะครับ กดเข้าไป หนึ่ง ครั้งครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัว Control นะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีการให้ setting ตั้งค่าปุ่มต่างๆ เราสามารถตั้งกี่ปุ่มก็ได้ อย่างเช่นตรงนี้มีปุ่มเพิ่มอ่าเราอาจจะให้เป็นตัวปุ่มตัว E ก็ได้นะครับ หรือว่าเราอยากต้องการปุ่มอะไรตรงไหนในการกด เช่นดูแผนที่นะครับเนี่ยผมก็อยากดูแผนที่อยากดู map ใช่ไหมครับ ก็ตั้งค่าตรงนี้เป็นตัว M นะครับ พอเราตั้งค่าจนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กด save นะครับผม ตัวนี้ก็จะสามารถเล่นได้แล้วนะครับ นี่ก็จะวิ่งก็จะสามารถเดินอะไรต่างๆ ไปได้ทันทีโดยการใช้คีย์บอร์ดเมาส์นะครับ อันนี้คือจุดเด่นจุดได้เปรียบของตัวเครื่องตัวนี้เลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยผมอยากจะย่อนะครับอยากจะทำอะไรต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับเนี่ยกระโดดผมเซตไว้เป็นปุ่มตัว V อะไรประมาณนี้นะครับหรือถ้ามีปืนแล้วก็กดเป็นตัว Q ผมก็ setting ตั้งค่าไว้ อันนี้คือแจ่มมากครับ และความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถเปิดหลาย ๆ แอปพร้อมกันได้ที่เป็นแอปของโทรศัพท์มือถือนะครับเนี่ยอย่างเช่น Lazada นะฮะ Shopee เราอยากจะช้อปปิ้งใช่ไหมแล้วอยากจะเทียบราคาดูว่าฝั่งไหนถูกกว่าฝั่งไหนแพงกว่านะครับเราก็สามารถใช้งานแบบ สอง อัน แล้วก็เปิดดูของดูรายการแอปพลิเคชันไหน ราคาถูกกว่าก็สั่งซื้อที่แอปพลิเคชันนั้นนะครับผมอันนี้คือจุดเด่นเลยที่ทาง huawei ในรุ่นใหม่เขาได้ออกซอฟต์แวร์ตัว App Gallery ที่สามารถใช้งานบน Windows ได้นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าเจ้าโน้ตบุ๊ก Huawei MateBook สิบสี่ S เครื่องนี้นะครับ ถือว่าออกแบบมาค่อนข้างตอบโจทย์ได้หลากหลายอย่างมากก็คือ นอกจากการที่เป็น Ecosystem สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้ สามารถเชื่อมต่อแท็บเล็ตแล้วก็ใช้งานเป็นจอที่ สอง ได้นะครับเขายังสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับที่มันเป็นของแท็บเล็ตเอง หรือว่าเป็นของโทรศัพท์มือถือเองก็ดีนะครับ ลงเข้าไปที่ตัวเครื่องตัวนี้ได้ อันนี้ถือว่าออกแบบมาค่อนข้างตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี เป็นโน้ตบุ๊กที่ค่อนข้างน่าใช้งานมากๆนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งในเรื่องของอัตรา refresh rate ที่ผมบอกไปในตอนแรกนะครับ หน้าจอเนี่ยเขาสามารถแสดงผลแบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ได้ แต่ว่าการที่เขาจะแสดงผลแบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย มันจะมีในเรื่องของการเปลืองพลังงานนะครับ ซึ่ง huawei เนี่ยก็เลยได้สร้างคีย์ลัดเอาไว้นะครับ โดยการกดปุ่ม เอฟ เอ็น คาไว้แล้วก็กดปุ่ม R นะครับ จอจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมกด หนึ่ง ครั้งจะกลายเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ถ้าเราต้องการประหยัดแบตกด เอฟ เอ็น แล้วก็กด R อีกหนึ่งครั้งก็จะกลายเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันสามารถใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตอบโจทย์ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูสเปคแบบเจาะลึกแล้วก็ลองทดสอบตัวเครื่องกันนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบหลากหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโปรแกรม ซี พี ยู Z อะไรต่างๆ การตัดต่อหรือว่าด้านการเล่นเกมนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นโน้ตบุ๊กทำงาน แต่เขาก็สามารถเล่นเกมได้นะครับ มันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ก็สำหรับเจ้าสเปคของเครื่อง huawei เครื่องนี้นะครับ เขาจะใช้ Intel ที่เป็นตัว H เลยนะครับ ก็คือเหมือน High Performance เป็น ซี พี ยู ที่เขาใส่บนโน้ตบุ๊ก Gaming แต่ว่าตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานนะครับ ก็เป็นตัวรหัส หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ เอช หรือว่าในตระกูล เอช สามสิบห้า นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็น ซี พี ยู แบบ สี่ Core แปด Thread นะครับ ความเร็วสูงสุดเนี่ย สี่จุดแปด กิกด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Ram นะครับ สิบหก กิก bus ตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่าใส่มาให้แบบค่อนข้างจัดเต็มเลยก็อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ด้วยกันนะครับ ถือว่าค่อนข้างสูงมาก แล้วก็เขาอ่านได้เป็นแรมแบบ Quad Channel ด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นแรมแบบฝังบอร์ดก็เลยจะได้ bus ที่สูงนิดนึงนะครับ เอส พี ดี ก็อ่านค่าไม่ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกราฟิกครับ เครื่องนี้เขาจะใช้เป็นตัว Intel Iris Xe Graphics ก็เป็นการ์ดจอ on ซี พี ยู ที่เน้นในเรื่องของอ่าในด้านการทำงานการตัดต่อต่างๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ performance ครับ Single Thread นะครับ ได้คะแนนที่ หกร้อยเก้า แต้มนะครับ แล้วก็ Multi Thread เนี่ยได้ที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบสาม แต้มด้วยกันนะครับ และอย่างตัวโปรแกรม Crystal Disk Mark นะครับ ตัวนี้ Read เนี่ยได้ถึง สามพันสี่ร้อย Write ได้ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ ตัว SSD เนี่ยจริงๆ ตอนนี้เขาแบ่ง partition ไว้อยู่นะครับ เป็น Drive C หนึ่งร้อยยี่สิบ กิก แล้วก็ที่เหลือจะเป็น Drive D นะครับ แต่ก็ความเร็วมันก็คือลูกเดียวกันนะครับ Random สี่ เค ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับ ผมบอกแล้วว่า สี่สิบถึงห้าสิบ เนี่ยถือว่ากลางๆนะครับ ถ้าเกิน ห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยถือว่าแรงแล้วนี่ หกสิบจุดสี่ กันเลยทีเดียวถือว่าค่อนข้างแรงมาก แล้วก็ตัว write ได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แต้มด้วยกันนะครับ และอย่างตัวโปรแกรม พี ซี Mark สิบ นะครับ เครื่องนี้นะครับได้คะแนนที่ สี่พันแปดร้อยสี่สิบสี่ แต้มด้วยกันนะครับ ค่อนข้างสูงครับ แล้วก็ในส่วนของโปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบ นะครับ ได้คะแนนไปถึง สองพัน พันสามร้อยสามสิบสาม แต้มกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ได้ในเรื่องของพลังประมวลผลที่ค่อนข้างสูงสำหรับในส่วนของ ซี พี ยู ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Huawei MateBook สิบ สี่ S นะครับ เดี๋ยวเราไปลองทำการทดสอบในเรื่องของการตัดต่อกันดูครับว่าจะเป็นอย่างไรครับอ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาลองทำการทดสอบการใช้งานด้านการตัดต่อกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเครื่องนี้เขามาพร้อมกับการ์ดจอที่เป็น Intel Iris Xe นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู ตัวนี้มาเป็นแบบตัวเวอร์ชัน H เลยได้ performance ที่สูงมากๆ ก็ตอนนี้นะครับก็จะเป็น footage คลิปโซลาร์เซลล์ที่ผมใช้ที่บ้านนะครับ นี่เรารีวิวโน้ตบุ๊ก huawei อินเวอร์เตอร์ที่ผมใช้งานอยู่ก็เป็นของ huawei เหมือนกันนะครับ ก็เรียกว่าเหมาะเจาะมาก เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบ render คลิปนี้ดูนะครับว่าเครื่องนี้ตัดต่อไหวไหมแต่อย่างแรกเลยตอน preview ฉาก preview อะไรต่างๆเนี่ยเรียกว่าลื่นมากๆ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง render กันดูนะครับอ่ากด render ครับปั๊บเรื่องของความละเอียดตัวนี้จะเป็นแบบ Full เอช ดี ผมตั้งเป็น format แบบ เอช สองหกสี่ Match Source นะครับ เดี๋ยวเราจะมา Export ออกกันเลยครับ มา ลองดูว่าใช้เวลากี่นาทีนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง render เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้มัน render ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาจับเวลากันครับ อ่ะก็ตอนนี้ render เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เวลาไปประมาณ แปด นาทีกว่าๆด้วยกันนะครับ ก็ทำการ render เสร็จประมาณ แปดถึงเก้า นาที ช่วงประมาณนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างเร็วแล้วก็ไวมากๆนะครับ ตัวเครื่อง โอ้โห ไม่มีความร้อนเลย อันนี้ผมใช้คำพูดว่าผมเอามือจับอะไรตรงนี้คือไม่มีความร้อนเลยนะครับ ค่อนข้างเย็นมากๆ เรียกได้ว่าเครื่องนี้สามารถตัดต่อทำงาน แล้วก็สามารถ render คลิปได้อย่างแน่นอนครับอ่ะลองเล่นเกมดูนิดนึงนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้คือเขาไม่ได้เกิดมาให้เพื่อเล่นเกมนะเขาเน้นไว้สำหรับการทำงานนะครับ แต่ถามว่าเล่นเกมเนี่ยเล่นได้ไหมนะครับ ก็ถ้าเราปรับกราฟิกแบบต่ำๆนะ อย่างเช่นตอนนี้ผมปรับภาพเป็นแบบ เอช ดี Very Low นะครับ มันก็ยังสามารถเล่นเกมอย่าง พับจี ได้อยู่นะครับ คือการ์ดจอ Intel เนี่ยอันนี้ผมต้องบอกตามตรงว่าเขาออกแบบมาเน้นสำหรับในเรื่องของการทำงานมากกว่า อย่างเช่นตัดต่ออะไรเงี้ย จะได้ performance ที่ดีมากๆ แต่ว่าถ้าในส่วนของการเล่นเกม อาจจะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น แต่ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้แก้เครียดผ่อนคลายนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบถึงขั้นจริงจังเกมเมอร์ เพราะมันเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานครับ ก็อันนี้เป็น พับจี เนาะ เดี๋ยวเราไปลองอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันครับ อ่ะถ้าเรามาลองเล่นเกมเบาๆกันบ้างนะครับ อย่างเช่นเกม The Sims โฟร์ นะครับผมผมเชื่อได้ว่าอ่าสาวๆเนี่ยที่ซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไปทำงานอาจจะลองลองเล่นแบบพักผ่อนหย่อนใจเนาะสำหรับเกมอย่างเงี้ยเนี่ยสามารถเล่นได้แบบลื่นเลย แล้วก็เปิดกราฟิกแบบระดับสูงได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีการปรับเป็น Full Screen Full เอช ดี อัตรา refresh rate เนี่ยก็คือใช้ เก้าสิบ เลยเพราะว่าหน้าจอมันได้ถึง เก้าสิบ นะครับ Graphic Quality ปรับเป็น Ultra นะครับผมนี่เลยครับ สามารถเล่นได้แบบนี่ลากไปลากมาอะไรต่างๆ ได้แบบเนียนๆเลยนะครับ ดังนั้นเกม The Sims สี่ ถ้าใครอยากจะลองเล่นคือเล่นได้ชัวร์ไม่มีอาการกระตุกสะดุดแน่นอนครับ หรือว่าถ้าสมมติอยากได้ frame rate เพิ่มนิดนึง ก็ลองปรับกราฟิกเหลือระดับ High ก็เล่นได้เลยครับ ก็เห็นกันไปแล้วนะฮะสำหรับการทดสอบเจ้า Huawei MateBook สิบ สี่ S เครื่องนี้นะครับ เอาจริงๆ เครื่องนี้ได้อยู่กับผมประมาณ สอง อาทิตย์ด้วยกันนะครับ ที่ผมได้ลองใช้งานอะไรต่างๆ มามากมายเนี่ย First impression เลยอย่างแรกก็คือเป็นเรื่องของวัสดุครับ ใครที่ต้องการหาซื้อโน้ตบุ๊กที่แบบติดใจ Windows นะครับ ผมบอกได้เลยว่าวัสดุ Material อะไรต่างๆเนี่ยหัวเว่ยนี่คือตอบโจทย์ในส่วนของตรงนี้ได้ดีนะครับ แล้วก็อย่างที่ สอง ในเรื่องของหน้าจอแล้วกันนะครับ หน้าจอในส่วนของตัวตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันสามารถใช้งานได้แล้วแบบค่อนข้างดีลื่นไหลไม่ว่าจะเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ก็ดี สีจอตรงได้ touch screen นะครับ แล้วก็ได้หน้าจอไซส์ สามต่อ สอง ความละเอียด สองจุดห้า เค เพราะว่าหน้าจอมันเป็นสิ่งที่เรามองตลอดเวลา เขาทำออกมาอย่างนี้ได้ถือว่าดีมากๆ ก็เรียกได้ว่าหลาย ๆ อย่างที่เป็น Ecosystem ของหัวเว่ยเนี่ยน่าจะออกแบบมาตอบโจทย์มาก ๆ นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้อนาคตหัวเว่ยทำนะครับก็คือเขียนซอฟต์แวร์มาอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อให้รองรับอาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นอื่นค่ายอื่น หรือว่าอาจจะเป็นพวกอุปกรณ์อื่นๆ ระบบปฏิบัติการอื่นๆ ให้สามารถใช้ฟังก์ชันในเรื่องของตัวหัวเว่ยแชร์อะไรอย่างนี้นะครับ ที่เรียกได้ว่าแค่แตะลงมาอย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็สามารถเชื่อมต่อเด้งมาสู่หน้าจอเครื่องได้นะครับ นี่ก็สามารถเด้งออกมาแล้วก็ต่อได้ทันทีนะครับ อันนี้ผมมองว่ามันดีมากๆ อันนี้ผมก็เป็นการตั้งให้มัน record หน้าจอนะครับ อันนี้เมื่อกี้จะกดแชร์แต่กลายเป็นเด้ง record หน้าจอ เราสามารถ record ในส่วนของหน้าจอเดสก์ท็อปใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ในการ record ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เออ อันนี้ผมก็เพิ่งเจอฟังก์ชันตัวนี้นะ มีแบบทำได้ค่อนข้างหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็แตะเป็น Mirror Screen นะครับ อ๋อ เพิ่งรู้นะว่า มันแตะแล้วก็ให้ record หน้าจอเดสก์ท็อปได้นี้เพิ่งค้นพบเหมือนกัน ไหนขอลองใหม่อีกรอบไม่รู้ว่ามันทำยังไงเหมือนกันนะ แตะโทรศัพท์กับคอมพิวเตอร์เพื่อแบ่งปันไฟล์นี่ก็สามารถแชร์ไฟล์ได้ด้วยไอแชร์ไฟล์นี้ผมทราบอยู่แล้วนะฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆ ผมมองว่าถ้าสมมติมันใช้งานได้แบบครอบคลุมหลากหลายมากกว่านี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าสมมุติใครที่ใช้ฟังก์ชันของหัวเว่ยหรือว่าโทรศัพท์หัวเว่ยอยู่แล้วแท็บเล็ตหัวเว่ยอยู่แล้วเนี่ยในจุดจุดนี้ผมมองว่าน่าจะตอบโจทย์เป็นอย่างดีเลยครับ ก็ลองฝากกันดูครับสำหรับเจ้า Huawei MateBook สิบ สี่ S เครื่องนี้ คุณภาพวัสดุพรีเมียม หน้าจอเนี่ยจัดเต็มมากๆ แล้วก็ในเรื่องของสเปคเนี่ยไร้ข้อกังขาไม่ว่าจะเล่นเกมเล็กๆ น้อยๆ สามารถเล่นได้หรือว่าตัดต่อการทำงานนะครับ ผมบอกได้เลยว่า the best มากสำหรับการตัดต่อคลิปความยาวขนาดนั้นเกือบ ยี่สิบ นาที Render Full เอช ดี เพียงแค่ แปด นาทีกว่าๆ ตอบโจทย์จริงๆ ครับ ก็ฝากกันไว้ครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ